สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะมื้อนี้วัยรุ่นน้อยสิพาไปเบิ่งเพิ่นคั้น การผลิตนะคะ การผลิตน้ำอ้อยสดในชุมชนบ้านหนองฮะนะคะ ค่ะตามน้องๆไปเลยค่ะ
ณตอนนี้เราก็จะพาไปที่บ้านที่ของคุณปรียวดีนะคะ ที่เป็นชุมชนบ้านหนองฮะนะคะ เราจะนำพาทุกท่านไปดูวิธีการคั้นน้ำอ้อยนะคะ คั้นเองปลูกเองทำอะไรเองทุกอย่างเลยนะคะ ตามกันไปเลยจ้า เด็กๆตามไปแล้วค่ะ ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหมนะ อยู่บ่
ไม่รีบนะคะ
เด็กๆช่วยไหม
วันนี้รีบปกติถ้าไม่รีบมีเวลาก็จะ ให้เด็กๆช่วย ใช่ล่ะนี่ก็จะใช้
อ๋ออันนี้คือทำความสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
นี่นะ อันนี้คือล้างแล้ว
คุณป้า สะอาดแล้วเตรียมที่จะเข้าเครื่องนะคะ
อันนี้ ใช่ อันนี้ก็
อ้าวเฮ็ดจังไดบัดที่นี่อันดับแรกเลย
ถ้ามีเวลานะ ก็จะพยายามเอาออกรอบๆคอตานะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่คือการทำความสะอาดแม่นบ่
นี่นะ รอบๆคอตา
ค่ะ
ผู้บางคนเขาใส่เครื่องเนาะเขาก็จะเอาออกหมดเลยแต่ว่า เฮานี่ต้องการให้มันเหลือเปลือกเพราะว่ามันมีวิตามินมีคลอโรฟิลล์ส่วนมาก
อ้าวอันนี้ก็คือปลูกเอง
เนาะ ใช่ปลูกเอง
ทำอะไรเองทุกอย่างเลย
ใช่ปลูกเองขายเองปลูกเองคั้นเองค่ะ
คุณป๋าจะเบิ่งอันนี้เด้อเวลา เฮาลอกนี่เวลาหมู่เฮาลอกนี่จังไดคือเฮาลอกออกเสร็จแล้วเฮาก็คัดไปนำบ่หรือว่าจังได
บ่แล้วก็คือแบบว่าปล่อยถ้าบางทีเฮาลอกก็เพื่อเพราะว่าเฮาปลูกอินทรีย์แม่นบ่
อ๋อเฮาปล่อย
ปลูกอินทรีย์เฮาก็มันสิมีมดมีแมลงมักมาเจาะเห็นบ่มดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันมาเจาะเนาะถ้าเฮาออกจังซี่มันก็สิมาอยู่บ่ได้เห็นบ่
ค่ะ แม่น
มดมันชอบอยู่ในกีบใบกีบหยังแล้วมันก็ทำลายต้นนั่นบ่พวกมดพวกแมลง
แม่น สวน ค่ะสวนนี่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยแม่นบ่คะ
แม่นเป็นอินทรีย์แต่ว่าบ่มีใบรับรองเพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดได้ขอมั่นใจได้ว่าเพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดยาแล้วก็เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เองทั้งหมด
เบิ่งเด้อค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้คือเป็น สวนที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะสวนบ้าน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ก็จะคัด
อันนี้คือบ้านนะคะ
ให้มันสะอาดเสีย
สาวโสด
สาวโสดเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
ไอ้งานนี่ส่วนมากอย่างหน่อยต้องมีแรงงานสองคนด้วยค่ะ
แมนค่ะ
อันนี้มันบืนซื่อๆบืน
อันนี้คือ ตัดแล้วยังบ่ทันได้ล้างแต่ว่าเฮาขูด
อันนี้
เหยื่อซื่อๆแม่นบ่
ใส่มีดแทะเหยื่อออกซื่อๆถ้าอยากให้ดีก็คือ
ค่ะ ใส่ตัวนี้ขูด
เอา นี่เนาะ ต้องแทะบริเวณดำๆรอบๆรอบๆข้อตาอย่างนี้ออกแต่วันนี้มันรีบนะ
อ๋อวัด ตลาดที่เราจำหน่ายนี่จำหน่าย
ก็คือทำเองทำขายไปขายเองก็คือมีตลาดนัดตลาดชุมชนในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือเป็นสวนน้อยๆไม่ใช่น้อยอะค่ะสำหรับคนธรรมดาอย่างเรา ก็คือผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะคะ สามารถที่จะทำกินได้ในถิ่นเกิดของเจ้าของนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ
จ้า สร้าง
วันนี้ตลาดที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้มันมีตลาดนัดชุมชนนะ
ที่ไหนคะ
ที่บ้านฟ้าผ่าเรามีสองทางเลือกว่าเราจะไปไหมถ้าเราไม่ไปตลาดนัดชุมชนเราก็จะเข้าไปที่ตัวอำเภอเนาะ
อืม อือหือ
ก็เป็นตลาด ธรรมดาที่เขาไปซื้อกับเขากันเนาะ
ค่ะ น้ำอ้อยนี่เราสามารถที่จะผสมส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรอะไรได้บ้างตอนนี้ที่เราทำอ่ะ ที่แอดสั่งก็คือมี
มันทำอยู่คนเดียวบางทีมันทำไม่ทันก็เลยไม่ทำถ้าทำมันก็ผสมได้หลายอย่างนะเราจะผสมกับ
เออ มะขาม
มะนาว
มะขามป้อม
มะขามป้อมก็ได้
อย่างของแอดได้กินตลอดเลยมะขามป้อมอร่อยมาก
หรือว่าจะเป็นกระเจี๊ยบก็ได้คือถ้ามะนาวอัญชันนี่มันก็จะได้คุณสมบัติของพืชอัญชันเนาะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มะนาวเนาะ
ค่ะ
ผสมกันมันจากรสหวานของอ้อยมันก็ตัดด้วยเปรี้ยวของมะนาว
โอเคถ้าคนที่ไม่ชอบหวานมาก
ใช่มันก็จะอร่อยอีก
โอเค
อย่างหนึ่งหรือไม่บางคนเขาก็
นะคะ แล้วพวกถ้าสมมุติว่าเราใส่พวกกาแฟอย่างนี้ได้ไหมคะคุณป่า
ได้กาแฟดำ
ก็คือเอาเหมือนกับว่า
ก็ชงกาแฟดำนะ ชงกาแฟดำ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำอ้อยตามที่ลูกค้าอยากได้ความหวานเท่าไหร่แล้วเราก็
อือฮึ
เท กาแฟ
อืมก็ถือว่าได้ความหวานจากธรรมชาติแล้วก็เราอยากได้รสอะไรเราก็เติมลงไปใช่ไหมคะ
ลงไป ใช่ ใช่เราอยากได้
แล้ว
สมุนไพรอะไรเราก็หามาเติมหรือว่าอยากได้พวก อะไร
พวกมัมเบอรี่อย่างนี้ก็ทำได้ใช่ไหม
ใบย่านาง ทำได้แต่ว่าเราอยากจะทำอยู่นะแต่ว่าเราทำคนเดียวบางทีเราทำไม่ทันแค่ขูดอ้อยล้างอ้อยแล้วก็มาคั้นกว่าจะออกตลาดบางทีเราก็เกือบเข้าตลาดไม่ทันเราก็เลย
โอเค
หลักๆบางทีเราก็ทำไปบ้างทำได้บางทีเราก็เอาอะไรนะมันเบอรี่ไปบ้างมะนาวบ้างเผื่อลูกค้าถามหาเราก็
ค่ะ ค่ะ โอเค
ค่ะ ทุกคนนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะมาตัดต่อย่นเวลาให้ไปตรงที่เพิ่นคั้นเลยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเลยจ้า
ทุกอย่างสำหรับการทำ น้ำอ้อยอันดับแรกเลยคำนึงถึงความสะอาดนะคะ วิธีการคั้นน้ำอ้อยนะคะ
ปกติเขาสิใจหลอดมัน
เมื่อกี้ได้บอกวิธีล้างไปแล้วนะคะ ว่าเวลาที่เราจะเอามาอ้อยมาคั้นนะคะจะต้องมีวิธีการล้างจังใดนะคะ
นี้เราจะมาดูวิธีการคั้นนะคะ
อันนี้คือผ้าล่ะเด้อ
อ๋อเขาต้องผ่าก่อนใช่ไหม
แม่นพ่อ ถนอมเครื่องนะ
อ๋อ
บางทีมันยัดบ่เข้า
น้องเอ้ยถามว่าเติมอีกเลยบ่
บางทีมันก็ ถนอมลูกปืนมันจะลูกปืนแตกเนาะ
ได้เมื่อกี้
เขาเทียบได้
อันนี้คืออ้อยที่เราล้างออกมาเสร็จแล้วเราก็จะ เอามาผ่าก่อนนะคะ
อันนั้นให้เพิ่นนำเนาะ
เพิ่นบอกว่าเอามาผ่าเพื่อ ถนอม รักษาคุณภาพของเครื่องให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ
ลูกปืนลูกปืน
รักษา ลูกปืนเนาะมันจะได้บ่ต้องทำงานหนัก
มันก็แตกอยู่ แต่ถามมันทำงานหนักเนาะแต่ว่า
เปลี่ยนจากเครือแล้วนี่
อย่างน้อยก็ถนอมมันแน่เนาะ
ค่ะ ลงทุนกับเครื่องนี่อันราคาเครื่องเท่าใดกับอันคุณป้า
14,000 เครื่อง14,000เอง
14,000แล้วก็มีซ่อมมีหยังไปแน่หรอบ่
ซ่อม ลูกปืนไป3 รอบแล้วส่วนมากลูกปืนแตก
อืม อ๋อ เขามีร้านซ่อมบ่หรือว่าเฮาเอา
แม่นไอ้ร้านที่เขาขายเครื่องให้เขาซ่อมให้
อือฮึ อืม อันนี้คือเป็นเตรียมอุปกรณ์นะคะ
หรือว่าผู้ใดซ่อมเป็นก็ให้เขา จ้างเขา
นี่คือวิธีนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเปิดเครื่องเสร็จแล้วเราก็สิเอาอ้อยที่เราผ่าแล้วนะคะ เอาเข้าไปในเครื่องนะคะ แล้วก็รีดออกมานะคะ ประมาณกี่รอบคะอันคุณป่า
ใช้2 รอบค่ะ
ประมาณ2รอบ
ถ้าเครื่องบางเครื่องรอบเดียวก็ได้
นี่คือวิธีการคั้นน้ำอ้อยนะคะ นี่พอคั้นน้ำเสร็จแล้วน้ำออกมาอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โหนี่ไง
น้ำมาท่านออกนะจะพูดค่ะ
อันนี้คือเราได้น้ำอ้อยแล้วนะคะ
สอนบ่ หาสอนกัน
ได้น้ำอ้อยแล้วนะคะสำหรับซากของอ้อยนะคะ ก็จะหล่นลงไปฟังนี้นะคะ ซากของอ้อยเราสามารถที่จะไปเป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมคะ
โยนเขาสวน
อ๋อโยนเข้าสวนเพื่อที่จะเกิดการสะสมหมักแล้วก็สามารถที่จะ เกิดการทับถมแล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีต่อไปนะคะ
เป็นปุ๋ย ว่า โยนเข้าไปในเวลามันถือฝนถือหยังมันก็สิย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย
แมน
เวลาปีเดียวก็เบิดเด้อนั่น
บอกมันย่อยเลยแม่นบ่
ทั้งใบทั้งหยังอ่ะปีเดียวย่อยสลายเบิด
น้องเงยคะรบกวนถ่ายให้หน่อยลูก
รบกวนเติม
เดี๋ยวจะช่วยยายปาทำ
ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวช่วยเติม
ค่ะน้องเอ้ยจับตรงนี้นะคะลูกเดี๋ยวจะช่วยยายปาทำ ต้องใส่ถุงมือก่อน อันดับแรกเลยนะคะ มาลองค่ะทุกคน ใส่ถุงมือก่อน
แล้วมือยัดก่อน
<laughs> ห่วงแต่มือนี่แหละค่ะเพราะว่ามันบ่มีแนวส่ง เวลาอันนี้เอาใส่ทั้งสองเลยบ่อันคุณปา
ใช้ที่ละอัน
ใส่ทีละอัน ดูดเข้าไปยังสี่แล้วค่ะทุกคน
เอามือรับฟังอยู่
ครั้งแรกเอามือรับไปก่อน
แล้วก็ไปคั่นอีกร้อบนึง
เสร็จแล วเราก็ปาอีกรอบนึง นี่
น้ำมันเอามือนี่ใส่น้ำ
<laughs> บ่ค่อยถนัดคือเพิ่น โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะ ต่อไป นี่คือวิธีการคั่นอ้อยนะคะ
เกิดดูน้ำอ้อยดิ
มื้อนี้แอดได้มาอันซอยเพิ่นคั่นน้ำอ้อยเด้อค่ะ อันมาซอยเพิ่น นะคะ ว่าเป็นดอกของเห็ดซื้อๆอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยซากอ้อยนะคะ สามารถที่จะ นำไปเป็นปุ๋ยเพื่อย่อยสลายให้กับพืชต่อไปได้นะคะ นี่อันนี้คือการทำน้ำอ้อยนะคะคั้นน้ำอ้อยสดจากสวนที่เป็นอินทรีย์นะคะ ของคุณปานะคะ ค่ะ อันนี้คั้นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับ น้ำอ้อยที่คั้นสดๆนะคะ ทุกคนได้ประมาณนี้นะคะ ล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนแบบแข็งมากเลย
เป็นปะ
วิธีการบรรจุภัณฑ์นะคะ จะมีสองแบบใช่ไหมคุณป้า
ฮะ
การบรรจุภัณฑ์มีสองแบบเนาะมีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แก้วละ10ก็มี20แล้วก็3ขวด50นะคะสำหรับการทำน้ำอ้อยสดนะคะ นี่ค่ะ พอ รีดออกมาเสร็จแล้ว รีดได้น้ำเสร็จแล้ว
รีดใหม่ๆมันจะมีฟองน้ำเนาะ
อันนี้คือ ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาวางต่างไว้ฟองมันก็หายแม่นบ่คุณป๋า
ฟองมันมีมานานดอก
อันนี้ก็คือสามารถจำหน่ายได้เลยใช่ไหม
คือมัน แม่น
โอเค
ซ้ำนี่แก้ว
ถ้าขายนี้แก้วนี้เท่าไหร่คะ
20
แก้วละ20 บาทค่ะทุกคนคุ้มแห้ง คือมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติแห้งค่ะทุกคน
กินให้เบิ่งน้ำเด้อ
นะคะ อ๋อต้องกินให้เบิ่งน้ำแม่นบ่เอาน้องเอ๋ยเบิ่งเบิ่งย่ายสิลองกินให้เบิ่ง เอา
ชิมหน่อย แม่ชิมหน่อย
จับบ่
มันชื่นใจมันแบบมันมีรสหวานมันมีรสหอมของอ้อยจริงๆอ่ะลองอ่ะน้องเอ๋ยลอง
ชิมหน่อย
เออให้กินน้ำกันก็ได้เอาไปดูดเบิ่ง
เอาพอเอาลองลูก
เอาดูดเบิ่ง
<laughs> อ้าว
เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหอมบ่ลูกแซ่บเอาที่ต้นข่าวเอาบ่ต้องกินหลอด
แต่ว่าหนูไปเคยกินเจ้าอื่นมันหวานเกินไปด้วย
ใช่เจ้านี้มันไม่หวานมากเนาะมันกินแล้วมันไม่แสบคอใช่ไหมบางเจ้านี่เขาจะใส่น้ำตาลด้วยไหมตัวเอง
แม่ ฮะ
บ่หือคือการเฮ็ดได้
เนาะ
ผมอยู่
ลูกค้า
โอเค
ว่าอะไร
สำหรับ การชิมก็คือได้ทานไปแล้วนะคะ
โอเค
เด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบแล้วก็เพราะว่าเขาจะยังไม่รู้ประโยชน์นะคะว่ามันบ่หวานแห้งนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะคะเวลาบรรจุขวด
เก้า ที่แม่ต้องจะหมดเลย
นะคะอันนี้คือการบรรจุขวด3ขวด50ใช่ไหมตัวเองอันนี้
ตัวนี้ขวดเล็ก6 ขวด50
อ๋อ6ขวด50นะคะ
อันนี้ขวดเล็ก
ค่ะโหลหนึ่งมี
คุ้มอยู่นะ
12ก็ขายแค่ 100 บาทนะคะ
ว่าไหมข่าวมันคุ้มอยู่
นี่นะคะทุกคน
ทำไมเราไม่ไปเติมอีก
เป็นน้ำอ้อยสด
เอาเติม
สามารถที่จะ สร้างเป็นรายได้
เป็นโรคกระเพาะเลย
โดยที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เราก็เก็บไปตลอดนะคะ
ลงทุนถ้าเฮาดูแลดีแม่นบ่อ้อยเฮาก็เก็บเกี่ยวได้ไปหลายหลายรอบ
เมน
อายุ
แต่ว่าก็ จักอายุของอ้อยเนี่ยเฮาสิตัดมาเฮ็ดนี่มันประมาณจักเดือนก็คือคุณป่า
8 เดือน
8 เดือนสามารถจะทำได้เป็นอ้อยพันธุ์หยังที่เขานิยมเอามาเฮ็ด
อันที่คั้นให้เบิ่งนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรี50ค่ะ
สุพรรณบุรี50นะคะนี่คือประโยชน์นะคะสมุนไพรประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะทุกคนนะคะ ใช้แทนน้ำตาลได้นะคะ มีความหวานของอ้อย มีความหอมของธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ประโยชน์นะคะ ทุกคนสามารถอ่านได้ตามนี้เลย สำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ มื้อนี้มาคั้นน้ำอ้อยแม่นบ่คะน้องพลอย
ใช่ค่ะ
ได้รู้เกี่ยวกับการล้างน้ำอ้อยล้างอ้อยก่อนที่จะนำมาคั้น เสร็จแล้วก็ได้ดูว่าวิธีการทำ คั้นเขาทำยังไง แต่คงไม่ให้น้องลองทำเพราะว่ามันเป็นอันตรายเนาะมันเป็นเครื่องนะคะสำหรับการทำน้ำอ้อยนะคะคั้นน้ำอ้อยสดจากสวนที่เป็นอินทรีย์นะคะ ของคุณปานะคะ วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ชุมชนบ้านหนองฮะ ชุมชนน่าอยู่นะคะสำหรับธุรกิจครัวเรือนแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้ ทุกคนสามารถสร้างได้นะคะมากนะจ้า สวัสดีจ้า
อัน